ภายในงานพระมหากิตติฤทธิ์ อิทธิญาโณท่านประธานสงฆ์นำคณะสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์ บทถวายพรพระเพื่อความเป็นสิริมงคลให้แก่เจ้าภาพ ก่อนที่ผู้มีบุญทุกท่านจะได้ร่วมพิธีอาราธนาศีล และพิธีถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีกัลยาณมิตรเยาวลักษณ์มาสุดะ และกัลยาณมิตรกานดาอาราบะ เป็นผู้แทนนำกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน พร้อมกันนี้สาธุชนก็ได้ร่วมกันถวายภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ภาคบ่ายเป็นกิจกรรมสหวาระเดือนเกิด โดยท่านประธานสงฆ์ได้นำสวดธัมมจักกัปปวัตตนสูตร และปฏิบัติธรรม ทั้งยังได้ร่วมปิดทองลูกแก้ว ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่น ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ นอกจากนี้ภายในงานยังได้จัดกิจกรรม สหวาระเดือนกันยายน โดยที่สาธุชนที่มีสหวาระเดือนเกิด ได้ร่วมกันมอบดอกไม้ ทั้งยังได้ชมสื่อสหวาระเดือนเกิด ในโอกาสนี้พระมหากิตติฤทธิ์ อิทธิญาโณ ก็ได้นำทุกท่านกล่าวคำอธิษฐานจิตปล่อยปลา ก่อนที่จะได้เดินทางไปปล่อยปลาให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน ณ แม่น้ำโยโดคาวะ ด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ